บัวเขียวศิษย์จ่าทุ้ยนะครับ วันนี้เรามาทำต้มไอเนี้ยเฮ้ยต้ม
ดู
ต้มแซ่บ
อะไรวะ
อ่อน
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
หมูกระดูกหมูอ่อน
โอ้กระดูกหมูต้มกระดูกหมู กระดูกหมูนะ ไม่ใช่กระดูกควายอ่ะอันนี้ตอนนี้กำลังปั่นอยู่ เราทดสอบก่อนเอาหอมผักชีใส่ก่อนเนี่ยปึ๊บเนี่ยลีลาท่าทางเป็นไง
เปื่อยเปื่อย
โอ้เบิดใจ
ไอ้ทุกอย่างเนี่ยเครื่องเนี่ยเขาปรุงแล้วไอ้ไอ้อะไรไม่รู้นะมันชื่ออะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ไอ้จุ
ไอ้จุเพื่อน
แล้วไงว่ามึงมามามา
บ่บ่บ่
อ่า
มึงจะพูดอะไรมึงพูดมา
บ่
เดี๋ยวกูจะลงนี่เลยนะแต่จริงๆเนี่ย
บ่ไอ้เขียวละไอ้เขียวเราเอาขึ้นเหรอ
การต้มกระดูกหมูมันต้องต้มให้มันเปื่อย
โอเค
ไม่ต้องไปต้มอะไรเยอะแยะแต่จริงๆอ่ะต้มไปก่อนให้มันเปื่อยก่อนแล้วค่อย
เย้
อ่า
ใส่เครื่องใส่
โอ้ไปหาหนอง
ไหนพี่
อะไรอ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะใส่เครื่องนะ
มันเปื่อยยัง ไม่มัน มันมันเปื่อยยังแต่แต่เขาดูนี่มันเปื่อยยัง
เดี๋ยวเรียนมึงน้องจะขวดสองขวดก็ได้
เปื่อยแล้ว น่าจะเปื่อยแล้วเนี่ย
ต้อง
เดี๋ยว
อื
เก็บ
ลองลองลองนั่นก่อน
ม อ่า
ยังยัง
อย่าง
อ๋อยังยังหน่อยนึงนึง
อีกหน่อยนึง
ล้างอย่างดีล้างแล้วก็สับ
จริงๆเนี่ยบ้านๆอ่ะทุกคนอ่ะทำเป็นอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามีคนกดไลค์กดแชร์มันก็มันก็ดีกว่านี้ใช่ไหมคือว่าเราเราอยาก
มีกำลังใจ
การกินข้าวการทุกอย่างเรากินมาเราก็รู้อยู่เราทำของกินอ่ะก็เหมือนเราไปซื้อเขาอ่ะเขาอร่อยเราก็ทำอร่อยเหมือนกันก็เหมือนกันแต่ว่าเราไม่มีเวลาเราคนทำงานหาเช้ากินค่ำแต่
มี
กินเพื่ออยู่กินเพื่ออยู่ไม่ชิว
ว่า แต่คนถ่ายอย่าไปลืมลูกลืมเมียนะอย่าไปเที่ยวเยอะไม่เอานะไอตัวไหน
อ๋อ เออน้องเบาแล้วเด้อ
เออ
น้องน้อง
เอาอบก่อนให้มันเปื่อยก่อน
ขอฝากหน่อยนึงคือว่าอันนี้คือสูตรสำเร็จของนี่แหละที่เขาทำกันน่ะของเด็กสระแก้วเขาทำมาเนี่ยเขาจะใส่เกลือแค่ปรุงรสแค่นั้นเอง
นี่หอม
แล้วต่อไปเราค่อยปรุงว่าหอมผักชีค่อยว่ากันหรือว่าซอสอะไรเนี่ยมันใส่ได้แหละแต่ว่าบางทีใส่เกลือมันก็มันจะกลมกล่อมเออแต่อย่าไปกลมกล่อมกับไอ้หงทองหรืออะไรครับว่ากันนะไอ้คนถ่ายน่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ๋อไอ้ดิว